สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยคัดพิเศษมาฝากเลยครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะ น็อตไม่เคยขัน ไม่เคยชนหนักไม่มีอุบัติเหตุครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับกับ Mazda 3 Sunroof นะครับ ตัวท็อปปี 2007 นะครับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ เช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับคันนี้ ชมรถดูรถทดลองขับที่มินบุรีนะครับ 179,000 บาทนะครับ ใครจะสดก็สดได้เลยครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยราคานะครับสำหรับเงินผ่อนได้ครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ เครดิตดีนะครับ ผ่อนได้เลยครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆภายในก็สวยงาม เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ กับ Mazda ตัวท็อปปี 2007 นะครับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์รอรับรถได้เลยครับ คันนี้นะครับ ผ่อนได้ยาวครับ 3,300 โดยประมาณนะครับ ถ้าท่านอยากผ่อนยาวก็ 6 ปีนะครับ ผ่อน 5 ปีก็ได้ 4 ปีก็ได้นะครับ 4 ปีจะอยู่ประมาณ 4,400 นะครับ 5 ปีก็จะอยู่ประมาณ 3,800 โดยประมาณนะครับ ห่างกัน 500-600 บาทนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ถ้าท่านกำลังเล็งหานะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ มือเดียวป้ายแดง น็อตไม่เคยถอดฝาไม่แกะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ คันนี้ใช้ไป 180,000 กิโลเมตร หรือ 190,000 กิโลเมตรประมาณนั้นนะครับ สนใจดูรถเช็ครถทดลองขับนะครับ Central Lock Airbag ABS ดิสเบรกพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ มีซันรูฟครับ สวยสมบูรณ์ครับ ภายในงามๆครับ ภายนอก สวยมีริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยครับ คันนี้เช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ เน้นหารุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับ 179,000 บาทครับ สดได้ผ่อนได้ครับ เครดิตดีนะครับ รอรับรถได้เลย เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ด ถ้ากอไมล์นะครับ ยินดีคืนเงินให้ 2 เท่าครับ เช็คชมเอาไปใช้งานกันได้เลยครับสำหรับคันนี้นะครับ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda 3 นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงการดูแลอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่งนะครับ ก็ต้องเข้าศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับมาทางรถมือ2นะครับ ก็จะช่วยประหยัดนะครับ เช็คชมตรวจสอบสภาพนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยกันตรวจสอบก็ได้ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ หาไว้ใช้งานรูปมีมาเยอะนะครับ ถ้าใครสนใจชอบจริงก็ดูรูปต่อได้เลยครับ เน้นโทรเจรจาไปเช็ครถดูรถทดลองขับนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆเนียนๆนวลๆน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ รูปมีเยอะครับ ชมต่อได้เลย ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ